แฟนคลับ Official
เอ้ยดิม
ฮะ
คิดว่าไอ้เฟรมมันจะหายดีป่าวะ
ไม่รู้เหมือนกันเลยเห็นบอกว่าอะไรอะรถล้มไม่ใช่เหรอไม่รู้เหมือนกันว่าขาน่าจะหายแล้วมั้งอาทิตย์นึงแล้วอะแต่เราไม่ได้ไปเยี่ยมเลยเพราะเราไม่มีเวลาแต่เดี๋ยว
มันไปดูของนะ
โรงพยาบาลปิดเหรอ
นั่นดิ
ล็อกด้วย
ประตูก็ปะ
ล็อก
เฮ้ยเฮ้ยสกายสกายสกาย
แม่งหลับด้วย
สกายสกาย
หมอหมอ หมอตื่นเปิดประตูให้ผมหมอ
ดีมที่โรงพยาบาลบ้าอย่าเสียงดัง
ผู้ป่วยตื่น
มันทำอะไรกันนี่
ผู้ป่วยช็อกไอ้เหี้ย
มันทำอะไรกัน มีใครตายมีใครตายมีใครตาย
โอ้โหปากชิบหายไม่ผมจะมาเยี่ยมน้องเฟรม
อ๋อน้องเฟรม
น้องเฟรมเป็นไงบ้างครับหมอคุณสกายครับ
น้องเฟรม
ใช่ <laughs> น้องชื่อเฟรม
น้องเฟรม น้องเฟรม
ทำไมอ่ะน้องเฟรม
น้องเฟรมไม่ใส่อ่ะ
เอ้า ก็ผู้ป่วย
เอ้า
อาทิตย์ที่แล้วที่มาที่น้องเขาขับรถมาส่งของแล้วรถล้มอ่ะ
อ๋ออยู่ชั้นสองมั้ง
โอ้ยตายแล้ว สงสัยผู้ป่วยเยอะเกินพาผมไปที
ไอ้เนี่ยเฟรมแม่งลมชักตายไอ้ดีมตะโกน
<laughs> สะดุ้งอะ เอ้าไม่เห็นมีเลยหมอ
อยู่ในห้องส่วนตัวเลย
เอายีด
มันเอาห้องหมอไปใช้อ่ะ
อ๋อเหรอ เอ้ยไอแทนทำอะไรอ่ะเฮ้ย
แทนทำไรอ่ะแทน
อ่ะมาดูน้องมาดูน้อง
อ๋อ
อ๋อ
เละเอ้ยเฟรม เฟรม เฟรม ใครปิดไฟเนี่ย บัมบัมบัมเฮ้
กูเปิดแล้ว
อ่าอ่า อ่าครับครับ
เฮ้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 
เอาเฟรมอย่าลุกเฟรมไปนั่งเตียง
โอ้ย
นอนได้นอนได้
อ่านั่งก่อนก็ได้ครับ
อ๋อ ขาหายเอ้ยเดี๋ยว หมอช่วยมาดูอาการน้องเฟรมหน่อยสิ
นะ
เป็นไงบ้างเนี่ย
เออ
มาทำอะไรกันครับเนี่ย
เดี๋ยวนะเมื่อกี้
มาเยี่ยมเฟรมไง
เห็น ลุกเดินมาได้นี่หายแล้วเหรอ
กันทำอะไรกันครับเนี่ยเออ
มาเยี่ยมเราเนี่ยแหละจะกินอะไรเปล่าอยากกินต้มอะไรไหมต้มยำอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเลยเนี่ย อ่าแบบเออแบบ
ข้าวต้มเหรอ
อ๋อข้าวต้มข้าวต้มใช่ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ไปซื้อให้น่าจะยังเปิดอยู่แล้วมั้งตลาดเนี่ย
เออ พี่ดีมพี่ดีมช่วงเด็กพาบินไปหน่อยเอ้ยไม่ใช่
ว่าไง ไม่ได้
เออเอ้าทำไมอ่ะ
รอให้หายก่อนขายังหายยัง
อ๋อ โอเคโอเคหายหายแล้วที่เดิมใช่ไหมพี่ดิมโอเค
อะไรเดี๋ยวเฟรม
ที่เดิมที่เดิมเออเออ อะไร
บอย แทน
อ่า
เห็นเหมือนกันใช่ไหม
กูเพิ่งเคยเห็นแทนขำ
เชิญมึงตามสบายเลยเชิญมึงตามสบาย
กูเพิ่งเคยเห็นแทนขำไอ้เหี้ย
ไปเลย
เอาเฮ้ย
นี่พูดถึงเรื่องขาใช่ไหมครับหายดีแล้วครับแค่แบบเฮ้ยอีกพรุ่งนี้ก็ได้ออกโรงพยาบาลแล้วครับ
อ๋องั้นก็ออกไปเลยวันนี้เลยแล้วกันเนาะ
โอเคครับ
คุณสกายปามปามปามเอ้ยเอ้ย
เล่นอะไรกันเดี๋ยวไฟพังเดี๋ยวไฟพัง
คือเฟรมน่าจะหายดีแล้วแหละเดี๋ยวผมไปส่งเฟรมเองก็ได้ส่วนค่าใช้จ่ายก็เฟรมน่าจะจ่ายไปแล้วแหละเนาะผมไม่เกี่ยว
อืมยังไม่จ่ายดีมต้องจ่ายให้ด้วย
บอย กำนันหมู่บ้าน นั่น
ไหนเห็นไหมเห็นไหมยังไม่
ไปไปแทน
บอย
จ่ายบอกแล้ว
แทนแทนแทนให้เขาจ่ายให้เขาจ่ายแทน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 ไปไปไป
ไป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 หนีหนี
นี่
แทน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 
อะไร
นี่
อะไรแล้วประตูก็ล็อกเนี่ยคุณสกายจะล็อกประตูทำพระเสอะไรวะอ๋อเหรอ
ให้เขาใส่เหรอ
แล้วกูรู้ว่ามึงจะออกทางไหนดีมอ๋อ
เปิดหน่อย เปิดหน่อยเปิด
เอาประตู
ออกทางนี้
หน่อยเลยไม่ใช่
ประตู
มีอะไรเฮ้ย
ประตูหน่อยเฟม
โควิดเหรออะไรมีอะไร
พี่ดีม
พี่อยู่ไหน
อยู่ไหนอยู่ไหน
อะไร
อยู่ไหน
พี่ดีม
ใจเย็นๆใจ
อยู่ไหน
อยู่ไหน
โอ้
ไหน
อยู่ไหน
ไปเลยไปเรากลับบ้านกันเถอะ
ไหน
ปล่อยมันไป
เดี๋ยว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 
มีอะไรมา
พี่ดีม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 
ตื่นตูมอะไรที่โรงพยาบาล
พี่ ช่วยด้วยออมสินหายไป
ฮะ เขาก็ไปลาดตระเวนไปเฝ้านี่หรือเปล่ามันถึงเวลาเขาเปล่า
ตื่นผมตื่น ไม่ หายไปเลยไม่อยู่เลย
หายไปตั้งแต่ตอนไหน
ตั้งแต่เช้าตื่นมาก็หายเลยผมรีบไปลากไอ้ทางมาช่วยหา
แล้วหาเจอไหม
ใช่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 
ไม่
เอา ทั่วหมู่บ้านยัง
กลัวแล้ว
หายไปเลยอ่ะไม่เคยหวนคืนมา
เมื่อคืนเนี้ยผมไปกินต้มเล้งกับออมสินนะบ้านนาออมสินก็นอนปกติอ่ะ
ตลกปะเนี่ยกูต้องไปทำงานต่อ กิ นอะไรนะ
ต้มเล้ง
ฮะ ไม่ชัดเลย กินอะไรนะ
<laughs> ต้มเล้งอร่อยมากครับ
ไม่
ร้านหน้าปากซอยครับ
ได้ยินไม่ได้ยินจริงๆ
ร้านต้มเล้งครับอร่อยมากครับอยู่ตรงหน้าปากซอยครับ
เดี๋ยวมึงจะมีเวลามาขำอีกเหรอเนี่ยแฟนมึงหายทั้งคนเลยนะ
เอ้ยไม่ใช่ดิจริงจังหน่อยดิวะ
เดี๋ยวมานั่งวิเคราะห์คิดก่อนว่าออมสินมันไปไหนได้เพราะออมสิน
ไปอยู่ฟาร์มหมูหรือเปล่า
ไม่ออมสินไม่ค่อยไปสุงสิงอยู่กับหมู่บ้านไหนเลยนี่ถ้าไม่ใช่มีงานจริงๆเฮ้ยพูดถึงงาน
เฮ้ย
ใช่บอยกูพอจะรู้แล้วออมสินอยู่ไหน
อยู่ไหนพี่บอกผมหน่อย
โอเคกูคิดได้ละ
แต่ใช้เวลาใช่นี่มันก็เที่ยงคืนแล้วใช่ก็ถึง
อยู่ที่เดิม
เอากลับมาเลยนะ
อีกทีก็คือช่วงเช้าอ่ะเราต้องนั่งเรือไปอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่ไปเลยไปเลยไปไปอยู่ไหนไปพาผมมาหน่อยเร็ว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 
มันก็คือหมู่บ้านเก่าพี่นั่นแหละ
เออไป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 
งั้นเอางี้ใครจะไปมั่งก็ไปเตรียมตัวซะเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านไอ้ดิม
ไปเลยพี่ผมไปเลยผมจะไปหาอย่างนี้
เจอกันที่บ้านกูไปทุกคนไปเลยกูบังคับให้ทุกคนไปเนี่ยแหละอยากพาไปดูบ้านเก่ากูมากว่าเป็นยังไง
พี่ดีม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 จ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ผมเลยปะ
ว่าไง เฟรม เรียบร้อยแล้ว
จ่ายให้ผมเลยใช่ปะ
ใช่เฟรมบอยจ่ายแล้ว
อ๋อ โอเค โอเค
โอเคเลเฟรม
พี่
โอเค
เอาไมอะพี่ผมผิดตรงไหนผมแค่พาเมียไปกินต้มเล้งอะพี่ผมผิดเหรอ
อย่าตลกแล้วนี่ดูที่สน.ยังว่าอยู่เปล่า
ไม่มี
สงสัยเซ้งไปแล้วมั้งเนี่ย
เมียมึงอาจจะอยู่ในส้วมก็ได้
เอ
แบบแอบอยู่ในส้วมเลย
อแบบอยู่ในตู้เปล่า
เออ ใส่กินต้มนั้นขี้แตกแน่เลยว่ะ
สงสัยต้มมาทัน
ต้มอะไรอ่ะ
ต้มเล้ง
ต้มเล้ง
<laughs> ชินมึงก็
ไอพี่ผมไม่อยากขำจริงจังนะพี่
กูก็จริงจังเนี่ย ก
มึงขำมาพีู่ไอ้
รู้อยู่แล้วแหละว่าเนี่ยมีอยู่ที่เดียวที่ออมสินมันจะไปถ้ามันไปแล้วไม่เจอคือว่ามันโดนข่มขืนฆ่าตายแล้วมั้ง
จริงจัง ไอ้เหี้ย
เอาเดี๋ยวนี้มีด้วยมีข่าวด้วย
เฮ้ย
ไอ้พวกฆาตกรอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แบบชอบฆ่าตำรวจผู้หญิงอะมีนะเว้ย
ต้องสินอยู่ไหนพี่
มันอยู่หมู่บ้านเก่าพวกมึงไม่น่าจะรู้จักกันหรอกว่าแต่
อ๋อผมว่า
เดี๋ยวนะเละไม่ใช่เฟรมกับคุณสกายไปไหนอ๋ออยู่นี่
อยู่นี่ไง
ไอ้
เอาแล้วเฟรมอะ
ทำหาย
เอ้าเฟรมหาย
ทำ เอ้า
เตรียมหาย
ใช่ทำได้ทำยืนอยู่นู่น
เอา แทนก็เป็นเพื่อนกับเฟรมไม่ไปตามอ่ะ เอ้าอยู่ไหน เอ้า
ไปเออพี่ด
อยู่ดีๆก็หายไป
เฟรมี
ม
เล่เฟรม
เพื่อนกันภาษาหาอะไรวะเนี่ย
โทรถาม
เดี๋ยวขับไปรับเองก็ได้
พี่ดีมาเร็วพี่เร็วพี่เร็วเร็วเร็วพี่ดีมาเร็วเร็ว
นั่นมันเรือกู มึงไป
มึงวิ่ง
มึงโดนหมา
นั่งนู่น
ไปไหนเนี่ย
โดนอะไรกิน
เดี๋ยวมึงขับตามพวกกูมาแต่ตอนนี้ไปหาเฟรมก่อน
ช่างมันก็ได้พี่ช่างมันช่างมันช่างมัน
ไม่ได้ เฟรม อยู่ไหนวะ
โอ้บางทีก็แรงเกินอัพมาใหม่แล้วนึงไปไหนอะ
โอ้โหพี่ มันช้าจังเลยอ่ะ
แทน
พี่มันช้าเก
โท
น้ำหนักิเยอะ
นโอ้
รตามหน่อย
เรือมันน้ำหนักเยอะ
โทรตามหาเฟรมหน่อย เฟรมอยู่ไหนวะ
โอเคพี่โอเค
โทรตามเลยโทรตามเลย
ไปไหนอะ
อยู่ไหม
เอาแล้วลงทำไมอะเราอ่ะ
อ๋อผมตกเรือ
เอายังไงเนี่ย เอา
เอ้าเฟรมหาย
เฟรม
พี่ดิมอยู่ไหน
นี่ไงได้ยินเสียงเฟรมแล้ว
พี่
เอ้า
อยู่บ้านบอย
ทิ้งผมเฉย
เฮ้ยไอ้เก่งโทษว่าใครโทษ
ไม่ได้ทิ้ง อยู่ไหนว่าขามันยังไม่หายดีนี่หว่า
เอา
เอางี้บอยเอางี้เดี๋ยวมึงไม่ทุกคนมึงขึ้นเรือก่อนอย่าให้บอยไปรับแล้วเดี๋ยวมึงพวกมึงอะตามกูมาคุณสกายขึ้นมาก็ได้ ไอ้บอยเดี๋ยวให้เฟรมขึ้นซ้อมมึงนะอย่าเจอกันที่หมู่บ้านนั้นเลย
เอ้ย
พี่เราอยู่ที่ไหนอะพี่
ไอพี่ที่ไหนพี่พาผม
ที่ไหนอะพี่
โอ้ย
มาที่ไหนเนี่ย
ยังไม่ถึงเลยมึงก็ถามเลยเนี่ย
โอ้
ชิบหาย
ตั้งแต่มืดยันเช้าเนี่ยอ๋อพามาที่ไหนเนี่ย
มานี่มาจะ
พี่
ที่ไหนวะพี่
วางชนไก่
มาเที่ยวเหรอ
ชนไปแล้ว อย่าถามเยอะเอาเป็นว่าที่นี่คือหมู่บ้านที่กูอยู่ตั้งแต่เด็กๆแล้วเอา
มีจังหวะ
ผมไม่อยากมาผมอยากไปหาออมสินพี่
โอ้ยโอ้ย
ก็นั่นแหละออมสินอยู่ที่นี่
แล้วพี่รู้ได้ไงอะ
ก็ออมสินเคยเรียนที่นี่เหมือนพี่
อ้าว เหี้ย
โมไม่เชื่อหรอก
อยากไปหาพี่ออมไม่ได้อยากมาหาประสบการณ์วัยเด็กของพี่
ก็นั่นแหละออมสินก็มาเรียนที่นี่เหมือนกันเคยเรียนที่นี่เหมือนกันตั้งแต่เด็กๆมา
เออ จริงป่ะเหอะ
เออเดียมรถมึงจอดไว้ไหน
ฮะอะไรนะว่ะ
จอดไว้ไหนเอ้า
รถกูอยู่ไหนวะ
แล้วเมืองนี้มีคนอยู่อ่ะพี่หรือว่ากลายเป็นเมืองร้างไปแล้ว
มันก็ยังไม่ล้างมันก็ยังมีคนกับเขาอยู่น้อยโหคิดถึงมากเลยว่ะบอย
ตอนนี้เขายังไม่ทุบอยู่เนี่ย
แต่ทำไมสภาพมันเหมือนล้างอย่างเลยวะพี่
ไม
เอาเหมือนคนก็เหมือน่ร้างอะพี่
แม่
มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วหมู่บ้านคนมันน้อยเอาจริงๆอ่ะเดี๋ยวคืนนี้
ไปไปวิ่ง
เราจะอยู่กันที่นี่โรงแรมนี้
โอ้ยโรงแรม
ใช่แล้ว
ไม่มีผีใช่ไหมพี่
ดูบ้านเราก่อนไหม
ไม่มีผีใช่ไหมพี่ครั้งเนี้ย
ตั้งแต่ ไปดูบ้านก่อนดีกว่าตั้งแต่อยู่มายังไม่เคยเจอเลยนะมีแต่ฆาตกร
อยากได้ออมสินนะพี่ได้ออมสินนะ
เดี๋ยวค่อยพาไปนะอุ้ย
เอ้าลงทางไงฮะ
มันนี่ก่อนอุ้ยเมืองนี้มันค่อนข้างที่จะไอ้นี่อยู่
พี่ผมรู้ทางผมรู้ทางผมเคยมา
นี่โอ้โหโคตรคิดถึงเลยว่ะ
โอ้ประตูเปิดไว้ด้วยไม่ยุงเข้าหรอวะเนี่ย
นี่แหละ บ้านกูกับบอยเมื่อก่อน
เออ
บ้านใครอ่ะอันนี้บ้านใครอันนี้บ้านใคร
สมัยเรียนอยู่ประถมยันมัธยม นี่แหละไม่มีอะไรเลยเอาเฮ้ย
ของในเกมอยู่บ่ไอ้เหี้ย
ผักหาพ่อมึงเหรอ หาย
ของในเกมอยู่บ่ไอ้เหี้ย
ไม่มีแล้วเอ้ยไปดูบ้านเก่าแบบเก่าๆเลยไหม ค
เอ้าแล้วเฟอร์นิเจอร์ไปไหนหมดอ่ะพีุ่เฟอร์นิเจอร์
ณสกายน่าจะงงเฟอร์นิเจอร์ ไม่รู้
งงมาก
ย้ายออกหมดแล้วโรงพยาบาลก็นั่นแหละมันเงียบไปหมดแล้วนี่ไงรถกูอยู่นี่ชิบหาย
มีรถด้วย
ขึ้นดิ
ที่หาย
เฮ้ย โคตรเท่เลย
เฮ้ยขับอยู่เหรอ
อ๋อพี่ออมมาทำไมอ่ะ
ก็ไม่ต้องดูอ่ะมานี่เลยดีกว่าง่ายๆเลยนี่อ่ะ
เมืองเนี้ย
มา
ถึงแล้ว
นี่
ถ้าออมสินไม่อยู่ที่นี่ก็คือว่าออมสินโดนฆ่าแล้วแหละ
อ้าว
อ่ะ
อุ้ย
อยู่นะออมสินอยู่ใช่ไหมกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ขอให้เจอเหอะเจอเจอเจอิ
ออมส น
ขอให้เจอเจอขอให้เจอจะ
ออมสิน
เฮ้ยสวัสดีครับลุง
ตายเลย เดี๋ยวมันเฮี้ยนไม่เอา
นี่ไงออมสิน
ออมสิน
นะครับ
เอ้า
ไม่มาไม่บอกพี่ออมสิน
อ้าว
เฮ้ยเงียบๆที่บ้าน
หนูบอกพี่แล้ว
บอกตอน
ตีกัน
อ่ะ
ไหน
ก็ตอนนั้นน่ะหนูบอกพี่ใช่ป่ะแล้วพี่
อ้าว
แบบ
เอาเงียบเลยเงียบทำไมบอกมาส
คือแบบ ไม่ฟังก่อนสิพี่พูดแบบเออ
ิ
เออเออไป เนี่ยพี่พูดอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็นอนต่ออะ
ไม่เองไม่เคยบอกพี่ออมสินอย่ามาขอร้อง
ไม่หนูบอกแล้ว
ไม่ เองอย่าเองเงียบเองไม่เคยบอกพี่
ไม่หนูบอกแล้ว
รู้ไหมเนี่ยว่าเป็นห่วงแค่ไหนเนี่ยเขาตามหากันให้วุ่นเลยเนี่ยทั้งเมืองเลยเนี่ย
หนูบอกพี่แล้วอ่ะ
บอกตอนไหน
ก็พี่ตอบแล้วว่าเออเออไปเถอะแล้วพี่ก็นอนต่ออ่ะ
กูไม่ได้ตอบ
พี่ตอบ
กูไม่ได้ตอบ
ก็ตอนนั้นหนูปลุกพี่แล้วอะแล้วพี่ก็บอกเออไปเถอะ
ก็มันตอนเช้าไหมกูนอนอยู่อ่ะ
เอาแต่พี่ก็ตอบแล้วอ่ะ
นอนอยู่มึงอะไรคนเพิ่งตื่นนะออมสิน
เอ้าหนูไม่รู้ว่าพี่ตอบแล้วไม่
ไม่พี่ไม่มึงไม่ได้บอก
ดีมเราจะไม่ห้ามเองเหรอดีม
เออ
กู
ห้ามดีไหม
เออเนาะ
เราจะไม่ห้าม
ไม่หนูบอก
เออ
มันจริงๆดิ
แล้ว
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าตีกันนะ
แล้วพี่ยุ่งทำไมอ่ะ
เอาพี่
เอา
โอ้ไปดีกว่าพี่ไปดี
โ
ชิ
กว่า
อเค
บหายละ
ไปไปไป
กูไม่ยุ่งก็ได้กูไปแล้ว
ไม่น่าห้ามเลย
ไปดีกว่าไปดีกว่าไปเข้าเคลียร์เลยพี่
หยุดเลยพี่
มาเอาจะ
เฮ้ย
อ่ะ
แล้วรู้ได้ไงอยู่นี่
ขอร้องเหอะวันหลังมึงไปไหนมึงบอกกูเหอะไอ้เหี้ยเขาเป็นห่วงกันหมดเลย
หนูบอกพี่แล้วพี่ไม่ฟัง
เออใจเย็นๆใจเย็นๆ
กูไม่ได้บอก
ใจเย็น
ไป
พี่
ใจเย็น
ดูที่คน
วินพี่วินมา
มาให้หมดเลย
ดู
พี่วิน
คนถามไม่ต้องแหก
ไป
อุ้มอุ้มอุ้มไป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 พี่
เมืองเนี่ย
เอาเฮ้ยติดบั๊ก
วิน
มาให้หมดเลย
นะ
มานี่
อะไร
มานี่
อะไร
อุ้ย
มาให้หมดเลยทุกคนเลยทุกคนมานี่เลย
เดี๋ยว กูโอ้โห
อะไร
โคตรคิดถึงเลยที่นี่
ทำอะไร
คิดถึง
เดี๋ยว
ทำอะไร
ใช่ไหมพี่ดีมพี่ดีมคิดถึงใช่ปะ
ไอ้เหี้ย
ไม่
พี่ดีมมานี่มานี่
อะไรเนี่ย
ต้องห้องนี้ต้องห้องนี้
ถึงจังเลยอ่ะออมสิน
บอยต้องห้องนี้ห้องเรา นี่ห้องประจำเรา
ไหนพี่ไหนเข้าไปดูดิ
ถึงจังเลย
เออเข้าไปให้หมดเลยไปไปปิด
ไป
อ้าวเหี้ยพอเราเข้ามา
เดี๋ยว
ไปไป
ขังกูทำไม
ทำอะไร
พี่วินไป
เดี๋ยวจะขังกูทำไมอ
ไปไปให้หมดเลย
อมสินขังพี่ทำไม
โอ้โหพี่เนี่ยเราจะพามาก็ไม่บอกเนี่ยเห็นไหมแล้วก็มีปัญหาเนี่ยแล้วหนูก็บอกพี่แล้วเว้ยพี่ก็
เอ้า
เออ
มึงไม่
ไม่ฟังหนู
จริง
ได้บอก
แล้ว
พี่จำไม่ได้เองอ่ะ
กูมึงดูเอาเงียบเอา
เกี่ยว
เออ
เงียบเอาเงียบ
อะไร
จริงเนี่ย
มึงดูคนอาวุโสดิแม่งยืนหัวขาวอยู่เนี่ยเพราะมันลำบากแค่ไหนคุณจะมาที่นี่ถามหน่อย
เอา มึงบอกกูอาวุโสกูช่วยมึงนะเนี่ย
เออ
เออดูดิดูพูด
เป็นพวกมึงอ่ะมึงเที่ยว
เออ
ดิ
จริงครับพี่ออมสินครับจริงครับ
โอ้โห
เหตุเกิดเพราะวิน
ก็หนูก็บอกพี่แล้วอะแต่พี่ก็แบบเออไปเลยพี่พูดเอง
มึงไม่ได้บอกกูออมสิน
เออ
ไม่เงียบออมสินเงียบออมสินเงียบเงียบฟังพี่ไม่
ว่าพี่ไปเลยไปเลยพี่ไม่ อะไร
แล้วพวกกูเกี่ยวเหี้ยอะไรเนี่ย
เงียบ
<laughs> เกี่ยวอะไรวะ
ออมสินไม่ได้บอกพี่
ไอ้นี่ผมก็ไม่เกี่ยวผมกำลังเนียนอยู่
หนูบอก
ไม่ได้บอก
พี่จำไม่ได้เองไม่
โอ้ย
มึงไม่ได้บอกกู
หนูบอก ไม่หนูบอกแล้วไม่ไม่รู้ไม่
เดี๋ยวพี่ออมจับ
มึงไม่ได้บอกกู
เกี่ยวไปละ
เขาเข้าคุกเลยพี่ออมจับเขาเข้าคุกเลย
เดี๋ยวออมสินจะไปไหน
จับเข้าคุกเลย
เอ๊ะ
ขุด
เออเนี่ย
ไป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 
ประสบการณ์ตอนกูเรียนบ่อยๆเนี่ยกูทำอย่างนี้ประจำเลย
นี่ออกทางนี้ก็ได้พี่
เออเออพี่เห็นไหมพี่ออมเลยเขาจะออกเนี่ยเขาออกแหกคุกนะพี่
โอ้ย
เฮ้ยไอ้เฟรมชิบหายเราพวกเดียวกันจะ
พี่ออม
พี่
บอกทำไมเนี่ย
เนี่ยพี่ออมแบบว่าพี่ออมเขาแหกคุกกันเนี่ยพี่ออมเออแบบเอ้ยผมเป็น
ปิดนี้ก็ได้พี่
เอาเดี๋ยว
คนดีนะเนี่ยมาบอกพี่เนี่ย
เปิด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 เร็วๆสิเปิดเปิด เปิด
พี่ดีมทำอะไรอะพี่
เปิดเปิดสิแทนเปิดกูไปแล้วกู
คุกอะพี่
เอ้ยกูไปแล้วไอ้
อยู่ทำไมล่ะ
เฮ้ย เฮ้ยจับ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 
อยู่ทำเหี้ยอะไรดี
ตามไปเลย
ไปพี่ดีหนีเลยพี่พี่ดีหนี
อย่าไม่เดี๋ยวแล้วกูผิดอะไรเดี๋ยวกู
พี่ดี
ฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะรักได้แค่คอยอยู่ที่เดิมแล้วเธออยู่เป็นประจำฉันเข้าใจว่าเธอยังไม่ต้องการเธอมีหวานใจแล้วฉันนั้นก็เข้าใจเธอไม่อยากเป็นของใครนอกจากของหวานใจเธอ
รู้ว่าเธอนั้นมีเจ้าของรอฉันทำได้เพียงแค่มองเห็นเธอรักกันรู้สึกว่าคันลูก